ยืดเหยียดร่างกาย สไตล์ป้าบุญมี ไม้พลองป้าบุญมี เป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อลำตัว หลังและต้นขา ช่วยป้องกันและลดอาการปวดหลังได้ ขั้นแรก วอร์มร่างกาย นักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ขอสวัสดีค่ะ ขั้นแรก หมุนข้อเท้า สะบัดข้อมือ เอียงคอ มาเข้าสู่ท่ารำไม้พลองกันเลยค่ะ
โอเด้พี่ชายเอ๋ย บุญน้องบ่เคย ถูกความฮักจริงหาเจอ
เมื่อได้มาพบอาย คอยส่งจดหมายผ่านสายตาเมือทุกข้อเสนอ คือทำให้ใจคิดหลายแท้นอ
แม่นอยู่บ่คำเว้า ตัวให้ผู้สาวหลงมนต์จักคนแล้วหนอ
อ่อนแต่ยามพ่อนา พอห่างสายตาบ่หาใครต่อหากที่อายขอห้องใจว่างพอ รับรองเท่าใด
ย่านมาตีแถลงลม เป็นลมบ่มีฝนย่านแต่คนบ่จริงใจ
ย่านมาตีแถลงเว้าโสดชั่วคราวอย่างแฟนพระย่านแต่เจอคนหลายใจ
ก็บ่เป็นหยัง แค่มองตาก็ถือว่ามาได้ไกล แต่ถ้าขอได้
อย่าให้จบแค่พบหน้ากัน โอ้เด้พี่ชายเอ๋ย ใจน้องบอกเคย หูสึกดีกับใครมาตั้งนาน
อยากสิฮู้ได้ว่า ที่ได้เบิ่งตา เวลาสั้นๆ มีค่าสำคัญ ต่อคำว่าฮักได้มากเท่าใด
ย่านมาตีแถลงลม เป็นลมบ่มีฝนย่านแต่คนบ่จริงใจ
ย่านมาตีแถลงเว้าโสดชั่วคราวยามแฟนเพลอย่านแต่เจอคนหลายใจ
ก็บ่เป็นหยัง แค่มองตาก็ถือว่ามาได้ไกล แต่ถ้าขอได้ อย่าให้จบแค่พบหน้า กัน
จบกันไปแล้วนะคะกับท่ารำไม้พลองป้าบุญมี ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
รู้สึกดีกับใครมาตั้งนาน